มันไม่ใช่แค่เครื่องบิน แต่มันคือเสือเงียบที่คอยปกป้องท้องฟ้าไทยมากกว่า สี่สิบ ปี คุณเชื่อไหมว่าเครื่องบินขับไล่รุ่นหนึ่งที่เริ่มบินครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ยังสามารถปฏิบัติภารกิจอยู่บนฟ้าไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ได้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือเรื่องราวขององค์การปรับตัว ความภักดีและความกล้าหาญนี่คือเรื่องของ F ห้า E Tiger ไอ ไอ เสือเฒ่าแห่งท้องฟ้าไทยที่ไม่มีวันลืม ในยุคสงครามเย็นโลกทั้งใบต่างแข่งขันกันด้านอาวุธ และการป้องกันประเทศประเทศไทยเองก็ต้องเลือกเครื่องบินรบที่เหมาะสมและคุ้มค่า และทางเลือกที่ตอบโจทย์ที่สุดในเวลานั้นก็คือ F ห้า E จากอเมริกาเครื่องบินที่เล็กเบาคล่องตัวแต่ทรงพลังและไม่แพงจนเกินไป F ห้า E ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อโอ้อวดแต่ถูกสร้างมาเพื่อลุยจริงอยู่ได้นานและพร้อมรบทุกเวลา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ประเทศไทยได้ต้อนรับฝูงเสือกลุ่มแรกเข้าสู่กองทัพอากาศ F ห้า E ได้เข้าประจำการและกลายเป็นกำลังหลักของกองบินหลายแห่ง โดยเฉพาะฝูงบิน สองร้อยสิบเอ็ด ที่จังหวัดอุดรธานี จากวันนั้นถึงวันนี้เวลากว่า สี่ ทศวรรษ F ห้า E ก็ยังคงบินอยู่เหนือฟ้าไทย กองทัพอากาศไทยไม่ได้เพียงแค่เก็บของเก่าไว้ใช้ แต่เราได้ปรับปรุง F ห้า E ให้กลายเป็นรุ่น F ห้า ที เอช Super Tigris เสริมเขี้ยวเล็บใหม่ทั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบเรดาร์ใหม่แบบ เอ อี เอส เอ ระบบการสื่อสารดิจิทัล และการติดตั้งอาวุธทันสมัยเสือแก่ตัวนี้จึงกลายเป็นเสือใหม่ ที่สู้ได้ทัดเทียมกับเครื่องบินยุค สี่จุดห้า สิ่งที่ทำให้ F ห้า E ยังอยู่ในกองทัพไทยไม่ใช่แค่เพราะความประหยัดหรือซ่อมง่ายเท่านั้น แต่เพราะมันเหมาะกับการบินในพื้นที่ภูมิประเทศของไทย ทั้งภูเขาป่าและชายฝั่งมันสามารถปฏิบัติการบินต่ำได้ดี คล่องตัวสูงและใช้งานง่ายนักบินสามารถฝึกใช้งานได้รวดเร็ว F ห้า E ยังเหมาะในการใช้ฝึกนักบินใหม่ เป็นเครื่องมือที่สำคัญในการสร้างนักรบแห่งท้องฟ้ารุ่นต่อไป โครงการปรับปรุง F ห้า ที เอช ของไทยถือว่าเป็นความสำเร็จที่น่าภูมิใจ เพราะเราไม่ได้ซื้อเครื่องบินใหม่ราคาแพง แต่เราใช้ความรู้ความสามารถและความร่วมมือระดับนานาชาติพัฒนาเครื่องบินเดิมให้มีศักยภาพเทียบเท่าเครื่องบินใหม่ เราใช้เรดาร์ L เอ็ม สองศูนย์สามสอง จากอิสราเอล ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์จาก Elbit System และอัปเกรดซอฟต์แวร์ควบคุมการยิง ทำให้ F ห้า ที เอช สามารถปล่อยอาวุธนำวิถีแบบ พี วาย ที เอช โอ เอ็น ห้า และ Derby ได้บางแหล่งข่าวยังระบุว่าอาจรองรับ ไอ อาร์ ไอ เอส ที ในอนาคต F ห้า E ไม่ได้มีไว้โชว์หรือบินเฉพาะงานพิธี มันถูกใช้งานจริงในภารกิจลาดตระเวนทั่วประเทศ บินสนับสนุนกำลังภาคพื้นดินในภาคใต้ รวมถึงเข้าร่วมการฝึกคอบราทองกับสหรัฐอเมริกาอย่างต่อเนื่อง ทุกการฝึกทุกการรบเสือเฒ่าตัวนี้ยังคงทำหน้าที่ได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง นักบินหลายคนที่เคยขับ F ห้า E บอกตรงกันว่ามันอาจไม่ใช่เครื่องบินที่ทันสมัยที่สุด แต่ถ้าคุณรู้จักมันมันคือเพื่อนแท้ที่ไม่เคยหักหลัง F ห้า E เป็นเหมือนรถเก่าคู่ใจที่คุณรู้ว่าเมื่อเหยียบคันเร่ง มันจะพาคุณไปถึงจุดหมายแน่นอนในการรบนั่นหมายถึงชีวิต ยังมีเรื่องเล่าจากอดีตว่ามีนักบินไทยคนหนึ่งเคยถูกข้าศึกโจมตีขณะบินลาดตระเวน แต่ด้วยความไวของ F ห้า E เขาสามารถหลบหลีกและบินกลับฐานได้อย่างปลอดภัย ความคล่องตัวแบบนั้นไม่ได้มีในเครื่องบินรุ่นใหญ่ที่ซับซ้อนกว่านี้ แม้ว่าในวันนี้ประเทศไทยจะมีเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่อย่างกริเพนเข้าประจำการแล้วแต่ F ห้า E ก็ยังเป็นกำลังเสริมสำคัญในแผนป้องกันประเทศ โดยเฉพาะในสถานการณ์ฉุกเฉินถ้าเกิดภัยคุกคามขึ้นมาเครื่องบินทุกลำที่ขึ้นบินได้ ต้องพร้อมรบและ F ห้า E ก็ยังตอบรับเสียงนั้นได้เสมอ ไม่มีใครรู้ว่า F ห้า E จะถูกปลดประจำการเมื่อไหร่อาจเป็นอีก สาม ปีหรือ ห้า ปี แต่สิ่งที่แน่นอนคือทุกวินาทีที่มันยังอยู่ในอากาศ มันกำลังทำหน้าที่เพื่อปกป้องพวกเราทุกคน มันไม่ใช่แค่เครื่องบิน มันคือประวัติศาสตร์ คือความทรงจำ คือสัญลักษณ์ของความภักดี เราควรภาคภูมิใจที่ประเทศไทยสามารถยืดอายุการใช้งานของเครื่องบินรุ่นเก่าให้ทันสมัย และแข่งขันในสนามรบยุคใหม่ได้เพราะมันแสดงให้เห็นถึงความสามารถด้านวิศวกรรม ความคิดสร้างสรรค์และการบริหารจัดการทรัพยากรอย่างชาญฉลาดของกองทัพอากาศไทย และถ้าคุณเคยเห็นเจ้า F ห้า E บินผ่านท้องฟ้าไทย ลองเงยหน้ามองดูดีๆ เพราะคุณกำลังได้เห็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่รับใช้ประเทศชาติมากกว่า สี่ ทศวรรษ เสียงคำรามของมันอาจไม่ดังที่สุด แต่มันคือเสียงของความมุ่งมั่นและการปกป้อง อย่าลืมกดถูกใจวิดีโอนี้และกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมสาระดีๆ เรื่องเครื่องบินรบไทยอีกมากมาย ถ้าคุณมีความทรงจำเกี่ยวกับ F ห้า E ไม่ว่าจะเคยเห็นเคยสัมผัสหรือแค่เคยฝันถึง
บอกเล่าให้เราฟังในคอมเมนต์ด้านล่าง เพราะเรื่องราวของมันคือเรื่องราวของพวกเราทุกคนเสือเฒ่ายังไม่ตาย แค่เงียบ แต่คม